สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs วันกันอีกเช่นเคยนะ และในวันนี้ครับเราก็มาอยู่ในคอนเทนต์เนื้อหาที่ชื่อว่าสารผู้พัฒนาอัปเดตประจำเดือนตุลาคมนี้นะ กับเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองครับ และด้วยความที่ว่ามันเป็นสารผู้พัฒนาใช่ไหมเขาจะมีการแนบโค้ดก็ใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะครับผมกดเข้าไปที่ตั้งค่าครับ จากนั้นไปที่บัญชีแล้วก็กรอกโค้ดคูปองไปได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ใส่ตอนนี้มี สองโค้ดแล้วสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของเราเนาะได้เป็นทางด้านของ ยี่สิบ ตัวกาชา และ ยี่สิบ ตัวกาชาเนี่ยผมก็ได้เป็นทางด้านของยอนฮีนะครับผมแล้วก็ลีน่าตรง rate เลย ยี่สิบ ใบได้ สอง ตัวโคตรที่จะคุ้มครับ และทุกคนได้อะไรบ้างคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เอาล่ะทีนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันตัวเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองกันนะ ร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย หากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W R P Y ที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ และยังสามารถแอดไลน์ PowerPay ไปได้อีกด้วยนะ เพียงเข้าไปว่า at PowerPay นั่นเองนะครับผมง่ายๆ มาเดี๋ยวเรามาสรุปจากสารผู้พัฒนากันดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กันแล้วกันเนาะอัปเดต สอง ตุลาคม หกแปด โดยจะมีอัศวิน สอง ตัวละครใหม่แล้วก็เพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อต้อนรับ สอง อัศวินตัวนี้นะ ก็คือทางด้านของไอตัวห้องโถงของเราใช่ไหมมันจะมีกรอบรูปตัวนี้นะครับผมที่เกี่ยวข้องกับอัศวิน สอง ตัวใหม่นี้แหละ แล้วก็จะมีทางด้านของร้านค้าของเราเนาะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะมีป้ายสัญลักษณ์ของตัวละครอย่างอ่าใครวะเนี่ย <laughs> โอเค ยังไม่ได้อ่านนะครับผม เดี๋ยวเราเลื่อนไปดูกันเลยดีกว่าเนาะเอาเป็นว่ามีการใส่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆได้แก่คางูระนะครับผมแล้วก็เอมิเลียอาทางด้านของเอมิเลียเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เรามาดูทางด้านของตัวละครอย่างคางูระกันดีกว่านะ ก็เป็นไปตามที่หลายๆคนเนี่ยคาดการเอาไว้เลยเนาะโดยคางูระครับจะเป็นอัศวินประเภทสายโจมตี ซึ่งเธอเนี่ยจะถูกเตรียมเอาไว้เพื่อดึงศักยภาพของทีมกายภาพที่กำลังเสียเปรียบใน arena อยู่ขณะนี้ก็ใครที่กำลังปั้นแทโอโทดนะครับผมหรือว่าเป็นทีมกายภาพอยู่แล้วไม่อยากเปลี่ยนเป็นทีมเวทก็อาจจะเอาตัวละครนี้ก็ได้ แต่ไม่ดูนะครับผมยังไม่ฟันธงว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ พี พี ทีมกายภาพเยอะขนาดไหนเอออันนี้เราก็ต้องรอดูกันอีกที ส่วนอื่นเนี่ยก็จะเป็นบ่งบอกดีไซน์และเดี๋ยวเราจะข้ามส่วนตรงนี้ไปเนาะแล้วก็ต่อไปครับตัวละครเอมิเลียเอมิเลียเนี่ยจะถูกเตรียมไว้นะครับผมเพื่อเล่นในเรื่องของสงครามกิลนะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่างเอมิเลียเนี่ยจะไม่ปรากฏในตู้เรียก pick up ก็คือตู้ rate up นั่นแหละนะแล้วเราจะหาเอมิเลียได้จากไหนล่ะหนึ่งเลยนะครับผมก็คือเป็นจี้เกียรติยศที่ได้รับจากคอนเทนต์สงครามกิลและได้รับจากการผสม แล้วก็เรียกปรารถนาแทนก็คือตู้ถาวรนั่นแหละ ส่วนตู้ pick up นะครับผมไม่ไม่ใช่ส่วนตู้ rate up เนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับผมอ่ะมีแค่ตัวเดียวก็คือคางูระเนาะเพื่อเป็นการลดในเรื่องของภาระในการเรียก pick up ของผู้เล่นทุกท่านอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี และในอนาคตครับพวกเราเนี่ยจะมีการเพิ่มช่องทางในเรื่องของการรับอัศวินนอกเหนือไปจากการเรียก pick up แล้วก็การเสาะหาวิธีหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าอันนี้ก็ถือว่าดีแค่นี้ผมก็มองว่าเกมนี้เนี่ยมันหาได้เยอะแล้วนะ นี่มันจะเพิ่มไปอีกเหรอ คอนเทนต์สงครามกิลด์นั้นนะครับผมจะมีการเปิดให้ใช้งาน สิบหก ตุลาคมอ่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้เตรียมตัวละครไว้ก็มีเวลานะครับผมอีก สอง อาทิตย์ไปหาคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสงครามกิลด์กันแล้วกันเนาะว่าต้องปั้นตัวละครอะไรบ้างก็มีเวลาให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วก็กิลด์เนี่ยจะต้องเป็นเลเวลเจ็ดขึ้นไปครับอืมแล้วก็ต่อไปครับผมก็จะเป็น สอง เพิ่มพื้นที่ใหม่โดยจะเป็นพื้นที่ผจญภัยบทที่ ยี่สิบ ซึ่งเราเนี่ยอยู่กันที่บทที่ สิบเก้า ใช่ไหมล่ะใครที่เล่นจบแล้วส่วนตัวผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับรอต่อไปที่บทที่ ยี่สิบ แต่เก็บดาวไม่ครบนะ <laughs> แล้วก็เขายังมีบอกตรงนี้ด้วยว่านอกจากนี้เนี่ยเพื่อให้ผู้เล่นได้รู้เรื่องราวที่เจาะลึกมากยิ่งขึ้นผู้อำนวยการฝ่ายเนื้อหานะครับผมเขาก็จะมีการเขียนโน้ตนะครับผมเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆที่เขาเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นมาแบบละเอียดละเอียดมากกว่านี้เนาะดังนั้นก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะทางด้านของฟอรัมอย่างเป็นทางการ Seven Knights Rebirth ตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ต่อไปครับอย่างที่สามคอนเทนต์ใหม่กลุ่มนักเดินทางจุติอันนี้เป็นการตีบอสอดีตสี่จักรพรรดินะครับผมอ่ะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ปั้นปาร์คคานยังไม่ได้ปั้นไซอินก็ไปหาปั้นไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ใช้งานกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามๆในส่วนของตรงนี้ก็แล้วกันเนาะโดยบอสตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการ drop ในเรื่องของอดีตอัศวินสี่จักรพรรดิแล้วก็อุปกรณ์อดีตสี่จักรพรรดิครับอุปกรณ์อดีตสี่จักรพรรดิเนี่ยได้รับจากการออกแบบเพื่อมาขยายในเรื่องของแหล่งรับอุปกรณ์ช่วยบรรเทาในความยากลำบากในการฟาร์มหาอุปกรณ์ที่ต้องเน้นไปทาง raid นะครับผมในระดับหนึ่งอ่ะเป็นประมาณนี้เอาจริงเนี่ยความยากเนี่ยเอ่อเราได้การันตี drop หกดาวแล้วใช่ไหมชั้นสิบไม่เป็นไรหรอกแต่ความยากจริงๆอ่ะออฟรองนะครับผมถ้ามันจะเกลือขนาดนี้อ่ะหาไอเทมที่มันตีออฟรองใหม่เหอะ <laughs> อันนี้จริงนะครับผมอ่ะก็ต้องรอดูในอนาคตแต่กลุ่มนักเดินทางจุติหรือว่าไอ้บอสกิลตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์ที่เปิดให้เล่น สาม พฤศจิกายนเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้มีเวลาเตรียมตัวสำหรับอ่าคอนเทนต์นี้ด้วยความที่ว่าเซิร์ฟ global เนี่ยเปิดล่าช้ากว่าประเทศเกาหลีอยู่พอสมควรจึงทำให้ความเร็วในการพัฒนาเนี่ยแล้วก็สถานะการเคลียร์คอนเทนต์โดยรวมมีความแตกต่างกันเนาะก็เลยยังไม่ได้เปิดให้บริการกลัวแบบว่าเราจะลงไม่ไหวนั่นเอง <laughs> จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะแล้วก็อย่างที่สี่ขาดไม่ได้เลยกับการอ่ารีเมคใช่ไหมอ่ะปรับแต่ง skill ของตัวละครดังต่อไปนี้ครับโดยจะมีซาร่าพี่ดำแล้วก็รีเบคก้าตัวละครที่เราเอาไปแซบๆกันอยู่เนี่ยนะครับผมมันก็กำลังจะมีบทบาทในอนาคตไม่รู้ว่าจะเยอะมากแค่ไหนเนาะตรงนี้นะครับผมเริ่มจากรีเบคก้าก่อนกันละกันเพิ่มปริมาณความเสียหาย skill ทั่วไปแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการใช้ buff ปรับเพิ่มอัตรา critical ตรงนี้นะครับผมจะเป็น passive ที่สูงแก่ตนเองเท่านั้นจากเดิมเนี่ยจะเป็นการ buff เพื่อนใช่ไหมล่ะตัวนี้ก็ buff อัตรา cri เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีการปรับเอ่อตัวไออะไรนะเอฟเฟกต์ใหม่ไหมนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนไปเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้เปลี่ยนมีอัตรา cri ที่สูงแล้วมันก็ balance ง่ายและทำให้รีเบคก้าเนี่ยมันปั้น cri ง่ายใช่ไหมล่ะพอปั้น cri ง่าย passive ก็จะติดบ่อยนะครับผมในเรื่องของโจมตีเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าติด cri ใช่ไหมซึ่งจะทำให้มีอัตราที่เกิด critical ที่สูงและทำให้สามารถตั้งค่าอุปกรณ์ช่วยลงพลังโจมตีของรีเบคก้าได้อีกด้วยอ่าประมาณนี้นะครับผมอีกทั้งยังมี buff พิเศษที่ใช้ในเฉพาะหอคอยอย่างไม่สิ้นสุดอ้าวนะครับผมใครที่กำลังแซบๆไป ดังนั้นเราจึงดำเนินการปรับปรุงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับหอคอยด้วยอัศวินที่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับตัวละครอย่างพี่ดำของเราอันนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะเนื่องจากประสิทธิภาพอัศวินที่มีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างการปรับใช้หรือไม่ปรับใช้ผลของเลือดไหลเราจึงปรับปรุงในเรื่องของความสามารถเลือดไหลเอาไว้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะคงความสามารถของเลือดไหลนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเรายังสามารถปรับให้ท่านเนี่ยแสดงตัวตนได้ออกมาจากคอนเทนต์ใหม่กลุ่มนักเดินทางจุติเฮ้ยเดี๋ยวนะกลุ่มนักเดินทางจุตินี่มันตีบอสใช่ไหมพี่ดำกำลังจะตีบอสเหรอเฮ้ยนะครับผมรอดูรอดูว่าจะได้ใช้ประโยชน์กันหรือไม่ทุกคนเสียใจกันไหม <laughs> ไม่นะครับผมมันเหลืออีกประมาณเดือนหนึ่งเลยกว่าคอนเทนต์ไอ้กลุ่มนักเดินทางจุติมันจะมาไงแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ดำเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นขนาดไหนอ่ะแล้วก็ต่อไปครับตัวละครอย่างซาร่าซาร่าสรุปสั้นๆเลยนะครับผมเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผมให้เป็น skill สามเป้าใช่ไหมแล้วก็มีในเรื่องของผลต้านทานการหลับไหลอ่ะตรงนี้นะครับผมจะเป็น passive ทำให้สามารถใช้งานได้กับการต่อสู้ภาพอดีตสี่จักรพรรดิภาพลวงตานะยอนฮีนะครับผมที่แปะหลับไหลเนาะตัวนี้ก็จะต้านทานเตรียมปั้นด้วยนะครับผมเออถึงแม้ว่ามันจะเป็นในเดือนพฤศจิกายนก็ปั้นเอาไว้เราจะได้แบบมีตัวเอาไว้ลงเลยเรามาดูกันที่ตรงนี้ครับผมในอนาคตเกม Seven Knights Rebirth เนี่ยจะมีการก้าวข้าม meta ที่ทำให้อัศวินบางตัวเนี่ยถูกมองข้ามจากการพึ่งพาการผสมพูดง่ายๆว่าเขาเนี่ยจะมีการปรับตัวละครที่หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เก่งนะครับผมมันกินได้มันอร่อยนะครับผมผมว่าทีมงานเนี่ยน่าจะมามีการแอบดูพอรู้แล้วเขาเก็บข้อมูลแล้วก็เอาไปปรับปรุงนะครับผมกับตัวละครตัวนั้นอู้ก็ทำให้เราตัดสินใจยากลำบากนะว่าเราจะเอาตัวละครอะไรเนี่ยไปอร่อย <laughs> เอาล่ะนะครับผมแล้วก็ต่อไปอย่างที่ห้าครับปรับเพิ่มของรางวัลการชิงปราสาทนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะซึ่งก็จะมีของรางวัลเพิ่มเติมที่เพิ่มขึ้นมาครับช่วงคะแนนอาจจะขยายสูงสุดถึงหนึ่งล้านคะแนนอ่ะอันนี้ใครที่มี damage เก่งๆนะครับผมก็สามารถรับของรางวัลที่มันเยอะมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ต่อไปครับของรางวัลกิลจากเดิมเนี่ยมันจะมีถึงระดับ เอส สาม ตัวตอนนี้นะครับผมขยายระดับ อี เอ็กซ์ ไปสองใช่ไหมใช่แหละนะครับผมสองชั้นเป็น อี เอ็กซ์ ฟ้าแล้วก็ อี เอ็กซ์ สีแดงเนาะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปครับไอเทมการเงินใหม่นะครับผมสำหรับสงครามการชิงปราสาทนะครับผมอ่าอันนี้เราก็สามารถแลกของต่างๆนานาได้และสามารถใช้ตราดังกล่าวแลกอัศวิน Seven Knight และของรางวัลต่างๆได้เลยอู้นะครับผมแม่รับได้จากหลายช่องทางจริงๆนะสำหรับเกมนี้แล้วก็ต่อไปครับอย่างที่หกเพิ่มอัตราของรางวัลหอคอยทดสอบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเพิ่มอะไรบ้างโดยหอคอยทดสอบเนี่ยเขาจะเปิดให้ตั้งแต่เราอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยนะครับผมก็จะมีการเปิดแบบนี้เนาะแล้วก็ตั๋วนะครับผมจะเป็นการแจกตั๋วแบบอันเดียวแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับผมเขาก็จะมีการเปิดแบบไม่ใช่ดิบไม่ใช่การเปิดนะครับผมเป็นการผ่านแล้วเราก็จะได้เป็นสองตั๋วเออถือว่าใช้ได้กว่าเดิมนะครับผมแล้วก็เหรียญรางวัลการบรรลุตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยได้เล่นเนาะเราสามารถเลือก debuff นะครับผมที่จะใส่ตัวเราได้ดังนั้นด่านหอคอยมันก็จะยากยิ่งขึ้นแต่ว่าเราจะได้เหรียญในเรื่องของการผ่านและไอเหรียญเรื่องของการผ่านมันคืออะไรก็คือของรางวัลตรงนี้นั่นแหละอ่ะเขาก็จะมีบอกเลยผ่านบรรลุครบอ่ายี่สิบชิ้นนะครับผมยิ่งเราครบก็คือเนี่ยยี่สิบชั้นใช่ไหมอ่ะยี่สิบชั้นลองคูณไปดิหกคูณยี่สิบก็เป็น ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นนะครับผมสูงสุดตรงนี้ที่เขาจะมีการปรับใหม่ในตอนนี้ก็คือมันมีของขี้ไก่ขี้เกลือไม่รู้ว่าเอามาทำไมตอนนี้เขาจะปรับให้แบบเป็นแค่สีทองเท่านั้นแล้วเออนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะดังนั้นสรุปได้เลยก็คือมีการปรับตั๋วชั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็คือจะได้เป็นสองตั๋วแล้วแล้วก็ปรับในเรื่องของไอ้บรรลุหนึ่งร้อยยี่สิบชั้นนะครับผมเราก็จะได้อัศวินระดับตำนานเป็นต้นไปนะครับผมอ่าอ๋อแล้วก็มีส่วนอื่นอีกรางวัลเหรียญการบรรลุนะครับผมเขาจะมีการปรับเพิ่มเติมบางส่วนจากหนึ่งร้อยนะครับผมก็เป็นสองร้อยเนาะแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่เจ็ดก็คือการเลื่อนขั้นนะครับผมอย่างเช่นเราได้เป็นอุปกรณ์เอ้ยไม่เครื่องประดับระดับสี่ดาวมาใช่ไหมเราก็สามารถรวมสามชิ้นนะครับผมเพื่อให้เป็นห้าดาวได้แล้วก็ห้าดาวรวมเป็นหกดาวนะครับผมเป็นขั้นบันไดแบบนี้เนาะแล้วก็ยังมีทางด้านของการแลกเครื่องประดับระดับสีม่วงอีกด้วยเออถ้าเกิดว่าใครเกลือนะครับผมแล้วมีระดับสีม่วงไหมก็มีแต่สีม่วงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องใช้การแลกยังไงเนาะเขาก็ไม่ได้กดให้ดูเอาล่ะแล้วก็มีระดับสีทองด้วยนะครับผมน่าจะเป็นการใช้สีม่วงเพื่อแลกใช่ไหมแล้วก็ต่อไปครับเพิ่มกล้าเข้ามาจากการผสมเนาะตัวละครใหม่ล่าสุดแล้วก็อย่างที่แปดครับเพิ่มสถิติการต่อสู้อ่ะตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีมาให้ดูนะว่าตัวละครอะไรเราทำ damage ไว้เท่าไหร่นะครับผมโดน damage ไปเท่าไหร่ก็สามารถมาดูได้เราจะได้ balance stat ได้มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ต่อไปครับผมก็คือการปรับปรุงเกี่ยวกับคอนเทนต์การอัปเกรดอุปกรณ์ทีเดียวแบบหลายชิ้นนะครับผมแบบนี้เลยอ่ะถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับผมสุดท้ายตังเราก็ไม่มีอยู่ดีใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับถึงแม้ว่าตังเราจะไม่มีเนี่ยส่วนใหญ่ไอการทำแบบนี้นะครับผมก็คือเราจะมาดูเห็นไหมว่ามันจะมีการ unlock นะครับผมไอ status บางส่วนในตอนที่หกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่กดมาที่หกแล้วเราก็ตีนะครับผมเพื่อที่จะดู status ที่เหลือแบบนี้อ่าไม่ใช่ว่าเป็นการตีทีเดียวนะถ้าเกิดว่าตีทีเดียวเนี่ยลองคูณเข้าไปดิน่าจะหลายล้านอยู่ประมาณสิบสองล้าน <laughs> ไม่ใช่นะครับผมไอตัวไหนที่มันยังไม่ได้ unlock ใช่ไหมล่ะเออไม่รู้ว่า status ต่อไปมันจะเป็นอะไรเราก็สามารถกดรวมทีเดียวนะครับผมแล้วก็เอามาตีขึ้นอย่างเช่นเลเวลหกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นภาพโดยรวมว่าทั้งสี่ op เนี่ยมันได้ใช้หรือไม่เนาะแล้วก็ถัดไปครับสิ่งที่เขาปรับเพิ่มเติมมาให้อันนี้ผมมองว่าโคตรของโคตรที่จะดีก็คือเราสามารถ preset อุปกรณ์ได้แล้วนะครับผมเออเวลาเราจะเปลี่ยนไปตัวละครนู้นตัวละครนี้เราสามารถกดนะครับผมแล้วก็ให้มันมาปึ้งเดียวได้เลยเวลาเราจะสลับอุปกรณ์โคตรดีอันนี้ดีจริงแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่สิบปรับปรุงข้อมูลกิลในเรื่องของการแสดงผลนะครับผมก็จะมีพวกแบบบอกคะนงคะแนนอะไรต่างๆช่วยให้เราเนี่ยเลือกกิลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะว่ากิลไหนเนี่ยเขาเน้นไปในเรื่องของสงครามกิลถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบสายที่ทำ damage ได้สูงเอออยากได้กิลดีๆนะครับผมเราก็จะเห็นได้มากยิ่งขึ้นเนาะภาพโดยรวมแล้วก็ตรงนี้สำคัญครับปกติเนี่ยการออกกิลจะต้องรอเวลาเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เราจะสามารถออกแล้วก็เข้ากิลได้เลยแต่นะครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ย มันจะเป็นการโกงนะครับผมไม่รู้ว่าวิธีการโกงเขาจะใช้ยังไงแต่ว่าคุณจะไม่สามารถเล่นพวกสงครามกิลหรืออะไรที่เกี่ยวกับกิลได้นะต้องเล่นภายในวันถัดไปดังนั้นเราจะมี delay ประมาณวันหนึ่งนั่นแหละอืมแล้วก็ต่อไปครับการปรับปรุงความสะดวกของห้องทดลองเมคีอันนี้เราจะต้องผ่านประมาณ ห้าขีดสิบสาม ใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะก็จะเพิ่มฟังก์ชันของฟิลเตอร์นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะไปรวมหาเพื่อเอาตัวละครอดีตเอ่อ โอ เจ็ด เค นะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วก็ต่อไปครับปรับปรุงรายการอัศวินตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับจากการกดดูแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเห็นแบบภาพโดยรวมแบบเยอะๆเนาะไม่ต้องแบบเลื่อนหาปัดหาแล้ว <laughs> เอออันนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็เขาจะมีการปรับปรุงยกตัวอย่างเช่นการเข้าสู่ arena ไม่ได้เข้าสู่ชิงปราสาทไม่ได้ถ้าเกิดว่าคลังเต็มจริงๆมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเนาะแต่ตรงนี้ก็ก็ควรที่จะปรับเออมันถือว่าเป็นบั๊กนั่นแหละต่อไปครับผม costume ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้บัญชาการรูดี้เข้าสองตุลาคมนะครับผมเป็นระดับหายากนะแล้วก็ระดับหายากถัดไปก็จะเป็นสาวพราวเสน่ห์ลีน่านะครับผมแล้วก็ต่อไปครับระดับหายากปีศาจราตรีคาม่านั่นเองครับสองตุลาคมต่อไปมาดูระดับสูงกันบ้างนะครับผมโดยจะมีเป็นผู้พิทักษ์กิลเดนโลนั่นเองโอ้โคตรหล่อเท่นะครับผมระดับทั่วไปครับหงดำออลลี่แล้วก็ระดับทั่วไปครับผู้ไต่สวนนอกรีดเพลนตันนะครับผมระดับทั่วไปนะครับผมก็คือผู้บัญชาการสูงสุดแห่งแสงน็อกนั่นเองเออไม่มี skin แบบเท่ๆสักทีขอขอใช้หน่อย <laughs> ไม่อยากได้หุ่นแม่งเหมือน monster ชิบหายเลยโอเคแล้วก็ต่อไปครับผมยังมีทางด้านของกิจกรรมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับผมจะชื่อว่า Full Moon นะไม่รู้ว่ารูปแบบการเล่นยังไงแต่ก็พอมีคร่าวๆนะครับผมอย่างเช่นมีกล่องกุญแจแล้วก็มีกล่องอ่าตัวเรียกอัศวินต่างๆนานาเนาะจะอยู่ในกล่องพวกนี้แหละแล้วก็ทางด้านของภารกิจนะครับผมเขาก็จะมีนี่มีตั๋วตรงนี้ด้วยไม่รู้ว่ามันจะคล้ายกับทางด้านของฉลองเล่นไอ้เท่าไหร่นะสามร้อยวันที่เกาหลีไหมแต่ยังไม่ได้แจกขนาดนั้นหรอกมั้งเพราะว่าเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะเป็นตั๋วสุ่มอะไรสักอย่างนะครับผมก็ต้องรอดูครับแล้วก็จะมีการ login โอ้โหได้ของแบบต่างๆนานาแบบเบิ่มๆเลยสูงสุดเนี่ยเราจะเป็นการการันตีอย่างแน่นอนครับผมกับทางด้านของสัตว์เลี้ยงของเราเนาะเป็นสีรุ้งแบบนี้หวานอีกแล้ว <laughs> เขาที่จะหวานนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ครับเขายังมีการเตรียมอัปเดตต่างๆเพื่อมอบประสบการณ์ที่เล่นดียิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น arena ระดับสูงผู้เล่นทุกเซิร์ฟเวอร์สามารถแข่งขันกันได้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้มันคืออะไรแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมเดาเนี่ยจากการที่ผมไปดูทางด้านของคนที่เขาไปงานมาใช่ไหมเขาบอกว่ามีการแยกนะครับผมเขาก็จะมีการแบบแยกเซิร์ฟย่อยใช่ไหมแยกเซิร์ฟย่อยยังไม่พอนะครับผมก็จะมีการแยกโซนแต่ละประเทศอีกด้วยถึงแม้ว่าจะเป็น global เนี่ยมันก็จะมีการแยกแต่ละประเทศคิดว่าเขาจะมีการรวมประเทศกันนะครับผมใน พี พี ตัวนี้แต่ถามว่ารวมเกาหลีไหมอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับผม แต่ที่แน่ๆคิดว่าน่าจะรวมกับเซิร์ฟเวอร์อื่นในที่เป็น global อย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องรอดูในอนาคตเนาะรอติดตาม อันนี้โค้ดก็ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วอ่ะจะเป็นประมาณนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งนี้เอาล่ะก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทางด้านของการอัปเดตครั้งนี้ ส่วนตัวของผมมองว่าแจกเยอะจริงๆนะแล้วก็ต้องรอดูในกิจกรรมไอ้ Full Moon ตัวนี้นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงและตั๋วเนี่ยเท่าที่เห็นคือมันมีอยู่ประมาณห้าตั๋วแต่คิดว่าอืมมันน่าจะมีอยู่ใน part ใช่ไหมอ่าเราก็ต้องรอดูนะครับผมว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมี part ที่ชื่อว่า Full Moon หรือเปล่าเราก็ต้องรอดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ